สนับสนุนโดย ยามะขามแขกชนิดแคปซูลจากอุ้ยอันโอสถ เป็นยาระบายบรรเทาอาการท้องผูก คำเตือน ห้ามใช้เป็นยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนัก อควาวิส เครื่องดื่มผสมวิตามินซีและซิงค์ ดื่มทุกวัน ดีทุกวัน เลือกความคุ้มค่า เลือกมิตซูชิต้า ไวต้าเดลี่ วิตามินผักและผลไม้รวม ยี่สิบสาม ชนิด มีส่วนช่วยเสริมให้ร่างกายได้รับวิตามินให้ครบถ้วน ใช้อย่างมั่นใจ ไวต้าเดลี่ มามาคาระ นวัตกรรมออร์แกนิกเพื่อผิวของลูกน้อยที่บอบบาง มีแนวโน้มระคายเคืองได้ง่าย
อย่าไปคิดอะไรลูกเอาโหสิกรรมให้เขาไปแล้วเราจะเจริญเจริญยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสุภวรรณโตค่ะ
นารากรตียายนค่ะ
ธรารัตน์รัตนสุวรรณค่ะวันนี้เราพบกันในเนชั่นทันข่าวเที่ยงวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะอยู่กับเราสามคนและอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพวันแสงสุนทรค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้มีหลายเรื่องต้องตามติดกันนะคะมีคดีข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในสหรัฐเป็นกรณีนักศึกษาสาวไทยนะคะถูกทำร้ายค่ะเพราะว่าถูกชายผิวสีเนี่ยบุกทำร้ายทำอนาจารและก็มีการชิงทรัพย์ไปนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กค่ะคดีนี้คุณผู้ชมผ่านมาเกือบเดือนแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าไม่คืบหน้าเราจะต่อสายตรงนะคะไปที่นิวยอร์กในคืนวันนี้ด้วยนะคะไปดูเหตุการณ์เรื่องนี้กันว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตามตัวเลขรายงานคุณผู้ชมในรอบปีนี้นะมีคนเอเชียเนี่ยถูกทำร้ายที่สหรัฐราวๆ
ค่ะ อืม
สามพันเจ็ดร้อย กว่าครั้งแล้วนะคะนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวตามกันกับเราเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้นะคะเราจะเกาะติดภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่เดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะไปจังหวัดปัตตานีแล้วก็ยะลานะคะขณะเดียวกันเนี่ยมีความเคลื่อนไหวจากเพจ Facebook ของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น นะคะที่ออกมาโพสต์ข้อความเตือนค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเกิดเรื่องราวความไม่สงบความวุ่นวายขึ้นในพื้นที่แต่ขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่กลุ่มกองกำลังนักรบปัตตานีหรือว่า บี อาร์ เอ็น นะคะถ้าเกิดขึ้นให้สันนิษฐานว่าเป็นกลุ่มอื่นที่มาก่อ
ค่ะ
ค่ะ
เหตุ คือยืนยันเลยว่าไม่ใช่กลุ่ม บี อาร์ N นะคะ
เดี๋ยวเราจะมีรายงานสดเข้ามานะคะการลงพื้นที่ภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีวันนี้ค่ะส่วนการติดตามนักโทษที่หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวที่จังหวัดนครปฐมนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
สองคนที่เหลือนั้นตามจับมาได้แล้วนะคะอีกสักครู่จะมีการแถลงข่าวจากชุดจับกลุ่มติดตามรายงานสดในเนชั่นทันข่าวเที่ยงนะคะแต่ข่าวแรกในวันนี้ไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ผู้หนีภัยจากการสู้รบนะคะที่อยู่ที่ค่ายพักพิงแม่ละจังหวัดตากนะคะเกิดการ
ค่ะ
ชุมนุมขึ้นมาต่อต้านประท้วงเจ้าหน้าที่ค่ะความวุ่นวายเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆเวลาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะมีทั้งการรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่มีทั้งการทำลายทรัพย์สินนะคะเอารถจักรยานยนต์มาเผาเกิดความวุ่นวายขึ้นค่ะทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนั้นต้องลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้อยู่ในพื้นที่นะคะพยายามที่จะปิดเส้นทางนะคะที่จะเดินทางออกจากจังหวัดตากล่าสุดนะคะรายงานจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดตากนะคะตอนนี้สามารถควบคุมสถานการณ์การชุมนุมของผู้หนีภัยจากการสู้รบนะคะซึ่งอยู่ที่ค่ายพักพิงแห่งนี้แห่งนี้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
จากรายงานทีแรกเนี่ยบอกว่ามีคนมาลุกฮือชุมนุมประท้วง สามหมื่น กว่าคน
โอ้
ค่ะ
เห็นข่าวนี้แล้วตกใจนะ
เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าตรวจสอบไปแล้วเนี่ยคนที่มาชุมนุมประท้วงเจ้าหน้าที่เนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าค่ายพักพิงแห่งเนี้ยนะคะพื้นที่พักพิงผู้หนีภัยจากการสู้รบซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเมียนมา
ค่ะ
อ่าเป็นชาวกะเหรี่ยงบางส่วนที่หนีภัยมานี่เขามาพักพิงอยู่ที่ค่ายแห่งนี้หลายปีแล้วนะ
อืม
บางส่วนก็มีการส่งกลับไปแต่ค่ายเนี่ยถือว่าเป็นค่ายที่มีคนที่เข้ามาอยู่เนี่ยมากที่สุดค่ะ
ค่ะ
มีคนอยู่ สามหมื่น คนแต่คนที่ลุกขึ้นมาประท้วงต่อต้านเจ้าหน้าที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เหตุผลก็เพราะเรื่องของการที่มี คนเนี่ยประมาณ สี่ คนออกไปทำงานด้านนอก
อืม
อืม
ใช่ไหมแล้วพอเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน
ค่ะ
แล้วก็อ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่อส ที่ควบคุมอยู่ในพื้นที่ทำร้ายก็เลยเกิดความไม่พอใจบางกระแสก็บอกว่าเอ่อเป็นการควบคุม
ค่ะ
มาตรการการป้องกันโควิด
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมว่าเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยพอความไม่พอใจเกิดขึ้นก็มีการลุกฮือประท้วงมีการเผาทำลายทรัพย์สินต่างๆนะคะนี่แหละค่ะนี่คือทรัพย์สินของกรมการปกครองที่ถูกผู้ชุมนุมซึ่งเป็นผู้หนีภัยจากการสู้รบเนี่ยนะคะทำลายค่ะแต่ว่าขณะนี้นะคะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่เพราะว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
นะคะ
ทางปลัดจังหวัดตากค่ะ ก็ออกมา เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ กรณีผู้ลี้ภัยมีการยืนยันตัวเลขก่อนนะคะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยบอกว่ามีผู้ลี้ภัยราวๆหลักพันหลักหมื่นราย
ค่ะ
ที่มารวมตัวกันชุมนุมประท้วง มีการปิดถนน มีการนำทรัพย์สินราชการเผารถยนต์เสียหายนะคะ ตามรายงานบอกว่ารถยนต์เนี่ยเสียหายไปสองคัน รถจักรยานยนต์เสียหายไปสี่คันด้วยกันนะคะ แต่ว่าทางจังหวัดตากยืนยันว่าผู้ชุมนุมเมื่อคืนนี้มีราวๆหนึ่งร้อยคน
ค่ะ
ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้นค่ะไม่ได้มีตัวเลขหลักพันหลักหมื่นตามที่มีการรายงานออกไปก่อนหน้านี้นะคะ
คือมีคนอยู่ในพื้นที่พักพิงเนี่ยสามหมื่นคนจริงๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่กลุ่มคนที่ออกมาชุมนุมประท้วงก่อความวุ่นวายเนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ค่ะ
หลังจากที่เข้าควบคุมสถานการณ์นี่เป็นภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็
ความเสีย
ค่ะ
มีความเสียหายเกิดขึ้นเห็นไหมสถานที่พักพิงนะคะก็กระจัดกระจายไปด้วยสิ่งของต่างๆแบบนี้ล่ะค่ะนะคะรถเอ่ยนะคะ
หาย
พื้นที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ถูกทำลายเสียหายกันขนาดนี้ด้วยนะคะคือจริงๆแล้วค่ายพักพิงแห่งนี้นะคะซึ่งเป็นพื้นที่พักพิงบ้านแม่ละที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนี้ถือว่าเป็นจุดที่มีผู้อยู่อาศัยเนี่ยมากที่สุดในบรรดาค่ายพักพิงต่างๆนะคะบางส่วนเนี่ยเดินทางกลับไปละแต่ว่าส่วนที่อยู่นี่ก็คือส่วนที่ยังไม่ได้เดินทางกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่ง
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะไปรวบรวมข้อมูลนะคะปัจจุบันนี้มีผู้ที่เป็นผู้ลี้ภัย
ค่ะ
พักอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะเลยนะคะ
อืม
ประมาณ เก้าหมื่น กว่าคนนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเฉพาะของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะ เก้าหมื่น กว่าคนนี้อาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวซึ่งดำเนินการโดยรัฐบาลไทย เก้า แห่งด้วยกันนะคะ เก้า แห่งนี้ที่เป็นที่พักพิงของผู้ลี้ภัยตั้งอยู่บริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาค่ะนอกจากนี้ยังมีผู้ลี้ภัยแล้วก็ผู้ขอลี้ภัยในเขตเมืองอีกประมาณ ห้าพัน คนจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลกแล้วยังมีจำนวนของบุคคลไร้สัญชาติที่ได้ขึ้นทะเบียนกับรัฐบาลไทยอีก สี่แสนแปดหมื่น คนนะคะแล้วนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี ห้าเก้า ที่ผ่านมามีผู้ลี้ภัยกว่า หนึ่งพัน คนในค่ายที่ให้การพักพิงชั่วคราวตามแนวชายแดนไทยเมียนมาเดินทางกลับมาตุภูมิผ่านโครงการเดินทางกลับบ้านโดยสมัครใจนำโดยรัฐบาลไทยและรัฐบาลเมียนมาด้วยการสนับสนุนของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ และองค์กรที่เกี่ยวข้องนะคะแต่ก็ยังมีผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่อะค่ะที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็ยังคงพักอาศัยอยู่ในศูนย์ลี้ภัยในประเทศไทยที่อยู่ตามแนวชายแดน เก้าหมื่น กว่าคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็ ระอุขึ้นตั้งแต่เมื่อวานค่ะตอนช่วงเย็นๆอย่างที่บอกแล้วก็เริ่มที่จะคุกรุ่นรุนแรงขึ้นเวลาประมาณใกล้ๆเที่ยงคืน
ค่ะ
จนถึงช่วงสายนี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ ทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่จึงสามารถเข้าควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
คลี่คลายแล้วนะคะ
ถึงตอนนี้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องของโจรโรคจิตกันบ้างค่ะช่วงนี้เข้าห้องน้ำในพื้นที่สาธารณะต้องระมัดระวังตัวอย่างยวดยิ่งเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าเจ้าโจรตัวแสบเนี่ยถึงขั้นมาแอบถ่ายค่ะ
ค่ะ
ปีนห้องน้ำหญิงแอบถ่ายในวัดคุณผู้ชมแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดในวาด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ถ้าระหว่างเนี้ยมันไม่มีคนเข้าแสดงว่าต้องเข้าทีหลังหรือเปล่า ไม่เข้าก่อนก็เข้าหลัง แป๊บนึงเดี๋ยวดูว่ามีคนวิ่ง
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดจักรวรรดิราชาวาสนะคะคือจะเห็นว่าในภาพเนี่ยเป็นหน้าห้องน้ำนะ
ค่ะ
และเป็นห้องน้ำที่ต้องจ่ายค่าทางเข้า
อ่าก็ดู
คือจ่ายเงินด้านหน้า
ตอนเข้าก็ดูมิดชิดดีนะจ่ายเงินเข้าไปใช่ไหมมีประตูและโจรโรคจิตนี่เขาปีนเข้าไปตรงไหนอะคะ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าจ่ายเงินเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะแยกกันแยกกันซ้ายขวา
ค่ะ อ๋อ อ๋อแยกผู้หญิงผู้ชายค่ะ
แยกกันว่า ใช่ซ้ายผู้ชายขวาผู้หญิงคือจะไปกันคนละฝั่งค่ะ
ค่ะ
แต่ปรากฏพอจ่ายเงินเสร็จเนี่ยมันมีเจ้าโจรโรคจิตเนี่ยนะคะคือแยกไปทางฝั่งผู้หญิงคือตั้งใจแอบเดินเข้าไปแอบปีนดูค่ะปรากฏเขาบอกว่าหญิงสาวคนที่ถูกแอบถ่ายเนี่ยเห็นเข้าซะก่อนก็เลยส่งเสียงกรีดร้องนะคะผู้ชายคนนี้ก็เลยตกใจแล้วค่ะนี่นี่นี่หลังจากที่กรีดร้องแล้วรีบวิ่งออกมาเลย
อ๋อ อ๋อ คือทำทีทำทีจ่ายตังเข้าไปเข้าห้องน้ำแต่เสร็จแล้วแอบไปดูผู้หญิงใช่ไหมอ๋อนี่พอโดนจับได้นี่วิ่งหนีออกมาเลยนะ
ใช่ ฮะ นี่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจนนะคะสวมใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงยีนแบบนี้วิ่งหนีออกมานะคะทางเพจเจ๊มอย วี พลัส เนี่ยเขานำคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมกับแคปชั่นเข้ามาในวัดเพื่อถ้ำมอง
ค่ะ อืม
ต้องรีบจัดการคนแบบนี้นะถือว่าเป็นภัยสังคมอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะ
นี่แล้วตามรายงานบอกเคยทำพฤติกรรมแบบนี้มาแล้วเหมือนกันนะเออดูจากรูปพรรณสันฐานเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วหลวงพี่ในวัดที่เห็นวงจรปิดนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายคนนี้อาจจะเคยทำแบบนี้ที่วัดอื่นมีสายรายงานว่าเคยไปทำพฤติกรรมคล้ายๆกันที่วัดไร่ขิงด้วยเพราะฉะนั้นเตือนภัยเลยนะช่วงนี้สาวๆเข้าห้องน้ำนะไม่ใช่แค่ที่วัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีเหตุการณ์คล้ายๆกันที่ปั๊มน้ำมันด้วย
อ่าปั๊มน้ำมันก็ถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะใช่ไหมเวลาเราเข้าห้องน้ำนี่โอ้โหรีบไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามันมีคนที่แอบถ่ายค่ะแอบถ่ายนะคะหยุดดูหน้ากระจกห้องน้ำหญิงเมื่อไม่มีใครอยู่เนี่ยนะคะก็จะใช้โทรศัพท์นี่แหละเห็นปะอ่าเดี๋ยวดูนะตอนนี้เฮ้ยดูแลวไม่มีใครอยู่ใช่ไหมแอบเดินเข้าไปในห้องน้ำหญิงเนี่ยนะคะแล้วก็เอามือถือเนี่ยลอดลอดเข้าไปใต้ประตูนี่บังเอิญมีคนเห็นคนคนนี้ถามว่าทำอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อา ใช่ค่ะ อืม
อ่าก็เลยให้เจ้าหน้าที่ป่า ผู้ก่อเหตุนี่คือบังเอิญว่าห้องน้ำเนี่ยมันจะมีส่วนที่ใช้ร่วมกันคือส่วนล้างมือไง
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอ่างล้างมือเพราะเขาเห็นว่าเฮ้ยมีผู้หญิงอยู่ในห้องนี่เดินเข้าไปกำลังถ่ายเนี่ยเนี่ยดีว่าผู้ชายคนนี้มาทักไว้ก่อนนะ
อ่า ทันเวลาพอดี
อ๋อถ้าทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่า
อ่ะเห็นไหมแล้วก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาดูค่ะ
นี่นี่นี่ กล้องอีกมุมหนึ่งผู้ชายคนเมื่อสักครู่เนี่ยวิ่งตามออกมาเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเห็นเลยว่าโจรโรคจิตที่มันวิ่งหนีออกมาเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายคนเมื่อสักครู่เขาเห็นนะเขาวิ่งตามมาจะตามจะคุบตัวโจรคนนี้นะคะแต่ปรากฏว่าหนีไปได้ซะก่อนค่ะ
อืม ค่ะ
เอออันนี้ก็ลำบากนะเพราะว่าห้องน้ำสาธารณะส่วนใหญ่ก็มันก็จะมีช่องใต้ประตูนะ
เหตุการณ์นี้ ใช่ค่ะ
อืม
เตือนภัยไว้ก่อน
ก็เกิดขึ้นที่ปตท.ตาขันในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมคะคราวนี้เป็นคนในครอบครัวที่ก่อเหตุข่มขืนหลานของตัวเองคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะเป็นลุงเขยค่ะข่มขืนหลานเป็นเด็กอายุสิบสองปีคุณผู้ชมคะแล้วล่าสุดเนี่ยทางญาตินะคะต้องแจ้งให้ตำรวจเข้าไปช่วยระงับเหตุนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอ่างทองค่ะญาติของผู้เสียหายมีการแจ้งความไปยังตำรวจนะคะบอกว่ามีชายคนหนึ่งชื่อว่านายวีนามสมมุติค่ะได้ก่อเหตุข่มขืนหลานสาวตัวเองอายุสิบสองปีที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะ แล้วตัวของนายวีเนี่ยก็มีลูกสาวอายุเพียงแค่หนึ่งขวบเท่านั้นเองตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนายวีอุ้มลูกอายุหนึ่งขวบเดินออกมาจากบ้านค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยนายวีก่อเหตุข่มขืนหลานสาวตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปถึงเนี่ยค่ะก็เข้าไประงับเหตุไปควบคุมตัวชายคนนี้หลังจากนั้นนักข่าวก็มีการสอบถามตัวของผู้ต้องหานะคะว่าทำไมถึงมาก่อเหตุข่มขืนหลานของตัวเองผู้ต้องหาให้การแบบนี้ว่าในช่วงเย็นตอนเลิกงานได้กลับเข้าบ้านแล้วก็เข้าครัวไปทำอาหารจากนั้นออกมานั่งดูโทรทัศน์นักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วเหตุใดเด็กสาวผู้เป็นหลานถึงร้องไห้ไม่หยุดผู้ต้องหาบอกว่าตัวเองตีหลานเนื่องจากหลานเนี่ยไม่ยอมทำการบ้านแต่ไม่ได้ลงมือข่มขืนตามที่เป็นข่าวนะคะ
ค่ะ
แต่คนในบ้านเนี่ยเขาให้ข้อมูลนะคะว่าตัวของนายวีคนนี้แอบมีเพศสัมพันธ์คือข่มขืนหลานตัวเองเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ตัวของนายวีพอได้ยินแบบนั้นนักข่าวถามรู้สึกไม่พอใจ
ค่ะ อ้อ อ๋อ
นี่ค่ะเอาไปฟังเสียงผู้ต้องหาเล่าเหตุการณ์ค่ะ
ผมออกมาจากบ้านเนี่ยเขาหาว่าผมอ่ะ เอาเด็กอายุสิบสอง
ครับ
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมเพิ่งทำกับข้าวเสร็จ เมียผมว่าออกไปรับพี่เมียที่อยู่หอตรงข้าม อ่า แล้วผมก็รอแล้วผมก็ทำกับข้าวรอ ผมทำกับข้าวเสร็จผมก็ลง ออกไอ้ลงมานั่งทำลงมานั่งดูหนัง
ไอตอนนั้นเราเมาไหมตอนนั้นเราเมาไหม
เมาทำไมยังไม่เมาเพราะผมกินเหล้าอยู่ตลอดไม่ได้ทำไปตรวจดูได้เลย
แล้วเด็กทำไมร้องไห้อะพี่
พี่ผมจะบอกว่าเด็กทำไมถึงร้องไห้ยังมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่มาปรากฏตัว
สาเหตุเพราะอะไรในเมื่อในเมื่อไม่ได้ทำอะไรเขา
เพราะว่าผมตีเขา
พี่ตีเขา
ใช่
ด้วยสาเหตุอะไรเอ่ย
เพราะว่าเขาไม่ฟังผมตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยเขาแวดแวดแวดใส่ผมตลอด
ก็คือสาเหตุเขาร้องไห้เพราะพี่ตีเขา
ใช่
เพราะเขาไม่ทำงานบ้าน
ใช่
โอ้นี่ยังปากแข็งอยู่เลยนะคะ
นี่คือ เอ่อผู้ต้องหาคนนี้ก็คือให้การกับผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวของเราก็ถามถึงเหตุการณ์นะคะแต่จริงๆแล้วในบ้านหลังนี้มีคุณยายอยู่อีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณยายจันนะคะอายุเจ็ดสิบปีบอกว่าเห็นเหตุการณ์นี้แหละ
อา
แล้วคนเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผู้ต้องหาคนเนี้ยก็มีการขู่ด้วยนะว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยอย่าเอะอะเสียงดังอย่าเอาเรื่องไปบอกใครไม่เช่นนั้นจะเอามีดมาฟันคอจะฆ่าให้ตายเลยนะคะด้วยความกลัวค่ะยายก็เลยบอกว่ายายก็ไม่กล้า
ค่ะ อืม
ไม่กล้าร้องตะโกนได้แต่มองดูหลานตัวเองเนี่ย
โอ้
ถูกกระทำยายก็บอกโอ้โหยายนี่น้ำตาไหลเลยทีเดียวไปติดตามการให้สัมภาษณ์ของยายค่ะ
กลัว อยู่
ยายเห็นพฤติกรรมเขาไหม
เห็นใจยายพูดกับยายมันจะเอาไม่ขอฟังยาย
เขาถือมีดในมืออยู่ด้วยไหมตอนนั้น มีมีดถือเข้ามาด้วย แล้วหลานหลานร้องไห้อยู่ไหมตอนนั้น
ยายอยู่บนที่นอน
แล้วยายนั่งอยู่ตรงไหนตอนนั้น
ยายนอนตรงเนี้ยดูหนัง
เราพูดอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย บอกมึง มึงพูดกูจะควันให้คอขาดเลยยายก็กลัว
แล้วเราเคยบอกลูกหลานเราไหมเราเคยเห็นก่อนหน้านี้พฤติกรรมแบบนี้เคยเห็นไหม
เออก็ก่อนนั้นไม่เคย
เพิ่งจะเห็นครั้งนี้ครั้งแรก
จ้า
ลูกหลานจะเข้ามาเปิดประตูนานไหม
โอ้โหนาน
นานเลยเหรอ
จ้า
แล้วหลานก็ร้องไห้มาอย่างนั้นน่ะ
ก็ร้อง ว่าไงบอกมึงร้องทำไม
พูดกับเด็กกันเหรอ
อืม
แล้วยายร้องไห้ไหมตอนนี้ก็ทำอย่างนั้นอยู่
อ่า
ยาย
น้ำตาไหล
ยายก็ร้องไห้
คือบ้านหลังนี้ค่ะเขาอยู่กันหลายคน
ค่ะ
มีคุณป้าของเด็กแล้วก็ตัวภรรยาของผู้ต้องหาก็อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยแต่ในช่วงเกิดเหตุอะค่ะคือตัวของคุณป้ากับภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ออกไปซื้อของนอกบ้านแล้วกลับเข้ามาพอเอิญจังหวะนั้นนะคะกลับเข้ามาเห็นผู้ต้องหากำลังคล่อมเด็กอยู่
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ก็เลยส่งเสียงร้องแล้วก็เอาถุงอะค่ะที่ในนั้นมีโซ่อยู่
ค่ะ
ฟาดเข้าไปที่ศีรษะของตัวผู้ต้องหา
ค่ะ
จากนั้นผู้ต้องหาเนี่ยตกใจมากรีบวิ่งแล้วก็หนีออกจากบ้านไปนะคะคุณป้าเล่าว่าตอนแรกตัวเองก็ระแคะระคายเรื่องนี้นะแต่ก็ไม่เคยเห็นกับตาเพิ่งมาเห็นเป็นครั้งนี้ครั้งแรกนะคะไปฟังเสียงคุณป้าเล่าเหตุการณ์ค่ะ
ทุ่มกว่าๆก็ขึ้นบ้านไงเปิดประตูไปเพราะไม่ได้ปิดประตูไม้นี่ข้างนอกใช่ปะปิดแต่มุ้งลวด
ครับผม
พี่ก็เข้าไปแล้วก็เห็นกำลังทำเด็กเลยเด็กก็ร้องไห้พี่ก็เลยเอาถุงที่พี่ซื้อของมาเป็นถุงโซ่อะฟาดไป
อืม อืมอืมส
ไม่ยอมรับว่ามันทำ
อืมคือเราเห็นเต็มเต็มเลยใช่ไหมว่า
เห็นเต็มเต็มถ้าไม่เห็นเต็มเต็มไม่ฟาดหรอก
ครับผม
พี่ก็ปีเข้าไปหามันพี่ก็ฟาดเลย
หลังจากที่พี่ฟาดไปเนี่ยแล้วเขาทำไงต่อ
มันก็ผลัก เด็กก็ถกกางเกงขึ้น
อืม
พี่ก็เลยหันไปบอกเมียเขาว่าเดินมาดูน่ะ
อ่า
มีคนแก่นอนอยู่เขาขู่ขู่คนแก่ขู่เด็ก
เราเขาไม่เห็นนะครับ
ไม่ให้พูด เขากินเหล้ามีพฤติกรรมคือ จับนู่นจับนี่เด็กแต่เด็กบอกเราหลายครั้งแล้วเราเป็นป้าเราก็เราก็คิดว่า มันยังจับได้ไม่ไม่ชัดเจนไม่คาหนังคาเขา
คนที่จะต้องรับผลจากการกระทำนี้มากที่สุดก็คือเด็กผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่โดนทำอย่างนี้มานับปีนะคะ
ใช่
เด็กนี่เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะทำอย่างไรอึดอัดเจอแบบนี้มานานค่ะ
ตอนที่หนูมาเขาบอกว่า หนูอ่ะเขาเอาปู่ลงมาขู่ เขาขู่ว่า หนูอ่ะจะหนูใกล้ตายเขาจะทำพิธีให้หนู แล้วหนูก็ยอมทำพิธีตามเสร็จทุกอย่าง พอพอวันสองวันเขามาขอยายหนูบอกว่าเขาเขาให้ยายยกหนูเป็นเป็นเป็นเมียเขา
อืม
แล้วหนูไม่ยอม เขาก็จะกัดหนู จะกัดหนูหยิกหัวหนูตบหนูเตะหนู หนูก็เลยต้องยอม
แล้ววันนี้เขาทำอะไรหนูมั่ง
วันนี้เขาก็ทำหนู เขาข่มขืนหนู
เขาทำได้ไหมลูก
ได้
แล้วทำมาบ่อยไหม
ตั้งแต่หลังที่ยายตายอ่ะ หลายครั้งอ่ะ ตั้งแต่เดือนตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนนี้อ่ะ
ทำ
หนูจะบอกป้าหนูก็ไม่กล้าบอกว่าเขาขู่
โอ้โหสะเทือนใจมาก
โอ้
วันนี้อะค่ะ วันที่ตำรวจเข้าไปที่บ้านอะน้องสิบสองเล่าว่ายังเจอ
ค่ะ ค่ะ เออ
โดนคุณลุงเนี่ยข่มขืนอยู่เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งทำทุกอย่างนะตั้งแต่เมษามาเกือบปีอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเด็กสาวคนนี้นี่ญาติและก็เจ้าหน้าที่นะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองมารับตัวไปแล้ว
ค่ะ
นะเพื่อจะให้การช่วยเหลืออย่างน้อยเนี่ยต้องเอาออกไปจากสภาพการแบบนี้ก่อน
ค่ะ
ใช่
ให้เด็กไปพักฟื้นแล้วก็ดูแลจิตใจกันก่อนค่ะ
เรื่องจิตใจสำคัญเลยนะคะ คงต้องฝากดูแลสภาพจิตใจน้องๆด้วย
ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมคะ เราปิดท้ายช่วงนี้นะคะ ชวนคุณผู้ชมไปดูสัมมนาดีๆที่บอกได้คำเดียวห้ามพลาดค่ะ เป็นงานสัมมนาวิชาการออนไลน์นะคะ แนวทางร่วมการบูรณาการเพื่อการพัฒนา EEC สู่เมืองน่าอยู่อัจฉริยะ EEC Towards Smart Livable City นะคะ น่าสนใจทีเดียวนะคะ ไปติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ขอเชิญผู้ประกอบการภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม และผู้ที่สนใจ มาร่วมฟังสัมมนาวิชาการ เพื่อเตรียมความพร้อม และพลิกโฉมพื้นที่โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ผ่านรูปแบบของ Virtual Seminar สัมมนาออนไลน์ เรื่อง EEC Towards Smart Livable City
โดยจะพบกับการแสดงปาฐกถาพิเศษจากพระท่านชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร อดีตนายกรัฐมนตรี และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิสี่ท่าน ในวันที่ สิบหก ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะในช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดค่ะเราจะไปเปิดใจน้องบิวนะคะ